ว่า เฮ้ยเราจะมาเป็นลูกเรือธรรมดาหรือเปล่าไม่รู้นะ
ได้เป็นฆาต
อันนี้เพื่อนเราเนาะ
กรแน่นอนได้เป็นฆาตกรแน่นอน
แน่นอน ที่มันมาส่งมันนี้ ไม่ใช่จออะไร
ไม่เป็น
เอ๊ะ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 
ผมว่ารอบนี้ได้ลูกเรือนะ
เอ็น
อาจจะ
วายแชร์
เขาเป็นฆาตกรไหนๆเขาเป็นฆาตกร
มาลูกเรือผมว่าลูกเรือ เออลูกเสือไอ้ห่า
มีใครเรียกสัปเหร่อไหม
มีคน
หน้าที่ภารโรงไม่มีวันเป็นจริง
สับปะเลอ สับปะเออเลอ มันเออเหรอนะพี่น้อง
เรียบร้อย
ไม่เคยเรียกสับปะเลอเสียว สับปะเลอสับปะเลอ สับปะเลอ สับปะเลอเออ
ไปเป็นไรเนี่ยมันอยู่นิ่งเนี่ย ลงไปดาวน์โหลด Wi-Fi ก่อน เอ้า ปุ๊บ มันเก็บได้สองคนเลยเหรอ คืออะไรคืออะไรคืออะไรอ่ะภาษาอะไร คืออะไร มา อุ้ยทำไมมันตายวะ เอ้า ผมกด ผมข้ามแล้วเมื่อกี้ ผมข้ามแล้วอะเมื่อกี้ คืออะไรวะ เดี๋ยวมาสงสัยไง เวลาเป็นภารโรงอย่าตามเพื่อนร่วมทีมขนาดนั้นก็ได้นะ แบบค่อยๆแอบตามไง วิญญาณปรากฏตัวแล้วจับมันซะ
ฉันฟังออกเหรอ
เออ วิญญาณเล่นแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย มึงทำอะไรวะ ชิบหาย วิญญาณนะวิญญาณ วิญญาณกูว่าต้องวิญญาณชนะไหมเนี่ย วิญญาณไม่ได้อยู่แถวนี้เว้ย มึงเจอไหมเนี่ย วิญญาณเนี่ยแถวเนี้ย
สีแดง รอหมอรอหมอ แดงคุณเห็นเหมือนผมไหม คุณแดง
ว่า
Biru biru info biru info
แดง คุณเห็นเหมือนผมไหม
Dia.
เพื่อนผมเขาน่าจะเป็นสายลับฮะสายลับก็คือจะทำภารกิจพิเศษนะ
สีแดงครับผม
แล้วคุณเห็นเหมือนผมไหมแดง
โอ้ยชิบหาย
สีแดงไอ้สีแดงไอ้นั้นอ่ะ
ตอนเนี้ยมีสีแดงก็มีคู่ผม แล้วก็สีขาวกับสีชมพู ที่ยังไม่ตายมีสีฟ้ามินที่ตายคู่ไปแล้วก็สีน้ำเงินที่ตายไปหนึ่งคน
คุณเอางี้ คือผมอะสงสัยข่าวตั้งแต่เริ่มเกมแล้วอะคุณ
เออใช่
ถ้าใครคุณโหวตเลยโอ้โหผมกดตาม
ข่าวโคตรแบบโคตรมั่ว
อีหยัง
เรียบร้อย
แต่เพิ่ม อุ้ยมันโหวตนายอำเภออะอาบาราบาชีปาตูแกต้องฆ่าแล้วนะแกเข้าใจไหมแกต้องฆ่าแล้วนะ
ชีชาตูซีซาตูซีซาตูซีซี
แกต้องทำงานคนเดียวแล้ว เดี๋ยวปิดยังปวนให้แกไม่ต้องปิดหรอกฉันปิดให้เอง ก็บอก
เอาไงเอาไง มันเสร็จอ่ะ เราต้องทำยังไงวะ เอาใครก่อนวะ ช่วยดูรอบๆหน่อย มีคนอยู่ไหม มีกี่คนวะ
หาก่อนเดี๋ยวค่อยปิดให้
เอาไงดี เราต้องทำไง
ไปห้องไฟไปที่ห้องไฟก่อน
อะไรนะ เอ้ามันกด โอ้โห ไอ้ยามันกด
ผมว่าพวกคุณโหวตสีขาวกันเถอะครับ ผมไม่ไว้ใจแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาวิ่งไล่ผมอะ
ไม่คุณใช่ไหมสีขาวไม่น่าไว้ใจ
โหวตเลยโหวตผมเลยโหวตเลยโหวตเลย ผมไม่ได้เป็นเลย
สีขาวคุณให้ตอนทุกคนแล้วก็โบยคนอื่นทำไม่เหมือนแบบคุณเป็นโจแล้วคุณจะเอาคนอื่นออกอะ
เลยโหวตดี
ให้ทุกคนโหวตคุณแล้วคุณชนะ
เออโหวตดีโหวตดี
อย่าหัวร้อนครับใจเย็น
อีห่าเลย
เดี๋ยว
อะไรอะ
อย่าหัวร้อนครับฮัลโหล
คืออะไร
เจมส์ครับพี่ใจเย็นๆครับพี่
อีห่าเลยคุยเลย
ผมว่าออกโดนออกแน่
อ่ะผมโหวตคุณแล้วผมไม่ได้โหวตคุณนะเนี่ย
โหวตดิให้โหวตไงโหวตผมดิ
ไอ้ขาวท้อง
ก็คุณจะไม่โหวตนะพี่เป็น
อ้าว โดนเฉย ไม่มีโจ๊กไม่มีโจ๊ก สบายใจนะครับท่านผู้ชม ไม่มีโจ๊กแน่นอน ไอตัวกลางมันตายไปแล้ว ไอเหี้ยกูดูออก ตัวกลางตายไปแล้ว ไป เอาไงดี เราให้ความหวังมา
อ่า
เราต้องใช้วิธีนี้นะ ถ้าไม่ไหวนะ ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ไหวก็ใช้วิธีนี้นะ ไหวแน่นอน คิดว่าไม่ไหวอ่ะ ก็เลยใช้วิธีนี้เลย
ในที่สุดก็เคลียร์เสร็จสักที
ปิดเพลงดี <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพื่อน ฮัลโหล ไปแล้วจบแบบละครไทย